ร่วมทำมาหากินโดย ยาสีฟันวันเดอร์สไมล์เสริมความมั่นใจทุกรอยยิ้ม
กะหรี่
อะไรคะ
กะหรี่ค่ะกะหรี่
เอ่อไปที่
กรีจ้ากรี
กะหรี่ไหมจ๊ะ
กะหรี่ไหมคะกะหรี่ที่นี่ไม่เหมือนกะหรี่ที่อื่นนะจ๊ะ
ว้ายกะหรี่ที่นี่ไม่แพงซื้อแล้วไปกินหลังเวทีได้เลยจ้า
เออ
สนไหมจ๊ะกะหรี่
อ่าจะเอากะหรี่ไหนก็เลือกเอาเลยเนี่ยเนี่ยยืนอยู่เนี่ยสามคน
เออ
ค่ะ
เนี่ย
เออ
ค่ะสามแบบสามแบบค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว เออคุณผู้ชมมันมันออกอากาศไม่ได้เดี๋ยวเซ็นเซอร์
ทำไมอ่ะ
แม่
ไม่ให้ออกอากาศนะคะ
ทำไมล่ะคะ
กะหรี่
มันก็พวกหนูขายกะหรี่ปั๊บกันเนี่ยทำไมจะออกไม่ได
ก็นี่ไงพูดปั๊บไปตั้งแต่แรกป่านนี้เขาก็ให้ออกอากาศแล้ว
้
อ่า
คุณผู้ชมคิดอยู่อย่างนั้นหรือเปล่าอย่าเพิ่งคิดอย่างนั้นนะคะ
อย่าคิดอย่างนั้นนะกินกะหรี่ปั๊บ ไปปุ๊บเลย
นี่นี่ไม่ได้คิดแล้วนี่พูดมาแล้ว
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
เปิดรายการก่อนวางไหมคะวางเอ
อ่ะได้ได้แม่
อ นี่เห็นไหม
แม่ทำไมวางแล้วก็ยัง
ไม่กินติดกิน
มา
อ๋อกินมันติดมือไงเมื่อกี้
ติดกินติดกินติดอยู่ค่ะ
อ๋อ มาแล้วคุณผู้ชมค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมา
ะ ผู้หญิง
ทำมาหากิ
หากิ น
น
หันมาดูหันมาดู
อุ้ยหอมมาก
กรุณาหันมาดูเมื่อกี้คุณบอกว่าอันนี้คืออะไรนะ
กะหรี่ที่นี่ไม่เหมือนกะหรี่ที่อื่น
กะหรี่ปลา เอ อไม่เหมือนที่อื่น
กำลังเห็นเลยแหละว่าทำไมมันไม่เหมือนจริงๆด้วยทำไมมันเป็นกลมๆแบบนี้
นั่นน่ะสิ
ก็นั่นสิคะ
ใช้ไก่ปะ
เนี่ยคุณแม่ดูสิหน้าตาไม่เหมือน
เออ
เจ้าของก็ช่างคิดนะคุณแม่เน
กะหรี่
ใช่ใช่ใช่เอาอย่างนี้
าะ อยากรู้จังเลยอ่ะ
เราอยากรู้ว่าวิธีคิดของเขาทำไมถึงได้ออกไอเดีย
เคยกับกะหรี่
เขาต้องไม่ธรรมดา
เป็นแบบนี้ ใช่เขาต้องไม่ธรรมดาคนนี้เขาไม่
ใช่
เขาต้องคุ้นเคยกับกะหรี่มานาน
ธรรมดา
คุณแม่หนูอยากเห็นเขา
ขอต้อน รู้แล้วกำลังจะพูดขอต้อนรับน้องเปานะคะจากร้าน Sun Puff ค่ะ
เย้
มา
เออมานี่ลูกมา
ซันจ๋าซันทางนี้เลยลูกซันมาซันมา
ซัน ซันอยู่กลางเลยลูก
ครับ
โอ้โห
นี่ไงเปาไม่เหมือนจริงๆด้วย
คือเมื่อกี้เมื่อกี้ที่ป้าป้าพูดอันนี้คือกะหรี่ปั๊บถูกต้องไหมคะ
โอ้โห
ใช่ครับ
โอ
แต่ใช่ไหมคุณแม่มีแต่ใช่ไหม
้ แต่ทำไมมันกลม
นั่นสิทำไมหนูถึงคิดทำกะหรี่ที่กะหรี่ปั๊บที่แตกต่าง
เออ
ให้มันกลมๆอย่างเงี้ยลูก
เพราะว่า จริงๆผมต้องการที่แต่ว่าให้สร้างความแตกต่างนะครับก็เลยทำเป็นวงกลมขึ้นมาจริงๆก็มีความกังวลใจเหมือนกันนะครับว่าแป้งมันจะเยอะกว่าเดิมไหมก็พยายามรีดให้บางลองดูได้
เออ ค่ะ เออ
แต่คุณแม่น้องพามแล้วแม่ดูสิแป้งบางมากนะ
เลยนะครับ
ตอนตอนแรกตอนแรกที่กังวลใจว่าแป้งมันจะเยอะกว่าเดิมไหม
แป้งบาง เพราะว่ามัน
ตอนแรกที่ยังไม่รีดเนี่ยมันเยอะไหม
อืม ตอนแรกยังไม่รีดก็เยอะครับเพราะอันดับแรกเนี่ยถ้าเกิดเป็นแบบปกติที่เป็นครึ่งวงกลมใช่ไหมครับเขาใช้แค่แป้งแผ่นเดียว
ค่ะ จ้ะ
แล้วก็พับพับพับแต่อันเนี้ยผมใช้แป้งใช้แป้งสองแผ่น
อื
อ๋อ
อ๋อมันก็
มมันหนา
ใช่
ต้องเลยรีด
เขาก็เลยต้อง
รีด
ใช่
รีด
เยอะ รีด
เปา
รีด
เยอะ
ก็อายุยังน้อยยังเด็กอยู่เลยทำไมไปมีประสบการณ์เรื่องกะหรี่ปั๊บมาจากไหนอะ
ครับผม
อืมนั่นน่ะสิ
ลูก
ช่วงก่อนนะครับผมได้ไปเที่ยวต่างประเทศมาบ่อยอะไรอย่างเงี้ยผมก็เห็นไปได้สูตรมาจากที่สิงคโปร์ครับสำหรับตัวใช่ครับผมสำหรับตัวตัวไส้คาวอะครับ
สิงคโปร์เหรอ
ที่ที่ที่นั่นเขาเรียกกะหรี่ไหมลูก
จะเป็น <laughs> เขาเรียก curry puff ครับ
อ๋อ
มีไส้อะไรบ้างลูกจ๋า
ตอนนี้ก็จะเป็นไส้คาวนะครับของเราก็จะมีเป็นไส้แกงกะหรี่ไก่ครับตอนนี้ก็จะเป็นไส้หมูแดงเห็ดหอมครับตัว
อืม
อันนี้เลยนะลูกนะ
นี้ อ่าใช่ครับแล้ว
กี่ไส้อะลูกทั้งหมด
มีทั้งหมดหกไส้ครับผมและอีกอันหนึ่งนะ
อ่ะ อันนี้คาวก่อนนะคาว
อ่าแล้วก็ต้มยำทะเลครับตัวนี้
อุ้ย
เฮ้ย
ใช
ต้มยำ
่
เฮ้ยเจ๋งอะ
อันนี้เจ๋งอ่ะ
ใช่ถ้าตัว
อันนี้คือคาวถ้าเป็นตัวหวาน
ไส้หวานของเราก็จะมีเป็นถั่วหวานไข่เค็มครับตัวนี้แล้วก็
ถูถั่วหวานไข่เค็มลูกค่ะ
เผือกแปะก๊วยครับตัวนี้
อ๋อ เผือกและแปะ
อ๋ออันนี้สิ
<laughs> อันนี้
ก๊วย
มันม่วงป่ะ
ก็จะเป็นมันม่วงพุทราจีนครับตัว
เออลูกเหรอ
มาอ๋อหนูใส่พุทราจีนด้วยส่วนส่วนเผือกนี้หนูใส่แปะก๊วยด้วย
นี้ ใช่ค่ะ ใช่ครับผม
เออนี่
จริงๆไม่ได้มีแค่กะหรี่นะ
อันนี้เป็นคุกกี้เหรอลูก
อันนี้จะ <laughs> อันนี้จะเป็นชูครับแป้งชู
นั่นแหละสิมันเป็นชูครีมอ่ะ
ใช่ครับมันเป็นตัวแป้งชูคากะแรงครับตัวนี้
คือเวลาเราซื้อข้างในมันจะเป็น
อืม
เป็นไส้ครีมเลยนะ
ครีม
ครีมใช่
แม่เนาะ
หนูเอามาทำอะไรลูก
ครับ ผมเอามาใส่เป็นไส้หมูแดงครับรอบนี้ของผมใช
ว้าว
่
เอาสิ
อ๋อแล้วโอ้ยอยากเห็น
เฮ้ยอยากเห็นนะ
เขาก็ช่างคิดเนาะ
อยากเห็นน่ะ
เฮ้ย
แล้วเราจะได้กินแล้วเราจะได้กินไหมอะ
ได้ครับ
ลูกจ๋า
สงสัย
เฮ้ยไฮนะพวกเรากินชูครีมแต่เป็นไส้ครีมแต่ถ้าเป็นไส้หมูแดงเราไม่เคยลองไฮเทสเลย
ใช่ ลองที่ลูกมีมี
ไหน
อันไหนลูกอันไหน
ได้ครับท่านี้ผมใช้เป็นมีดในการผมขออนุญาตใส่
ร้อนๆไหมลูก ร้อนไหมร้อนไหม
อ๋อโอเค
ถุงมือนะครับ
ได้ได้ลูก
ได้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 
เป็นแบบอุ๊ย
จริงๆอีแป้งตัวนี้เขาเรียกชู
ใช่ครับผม
อ่าชูแต่ว่าถ้าเราใส่ครีมก็เป็นชู
ใช่ ชู
ชู
ครีม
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 แต่ถ้าเราใส่หมูแดงก็เป็นชู
ใช่ ชูหมูแดง
เออ
หมูแดง
ใช่ครับ
จะใส่รสก็เป็นชูรส
อ่า
เอ อ
เก่งนะหนูปกติแล้วจะเห็นแต่ไส้หวานนะลูก
เธอเอาไปได้ไอเดียมาจากไหนว่าเอ้ยเราเปลี่ยนชูครีมนะให้มันเป็นไส้
เออ
ให้มันเป็นไส้ขาว
เป็นไส้หมูแดงอะลูก
จริงๆ
เออ
เออ
คือช่วงก่อนนะครับมันมีเป็นครัวซองที่เขากำลัง fever อยู่ใช่ไหมครับแล้วเราก็รู้สึกว่าแป้งครัวซองเราก็สามารถทานกับไส้คาวได้เหมือนกัน
เออ เออ เออ
ใช่
ตัวชูเนี่ยมันก็เป็นแป้งที่ผมคิดว่ามันก็ทานกับไส้คาวได้เพราะตัวผมเองก็ลองกินแล้วผมว่าเฮ้ยมันอร่อยดีเหมือน
อืม
ผ่านเนาะ
กันนะอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อแสดงเขาเทสมาแล้ว
ใช่ครับ
สี่ไหมลูกสี่ไหม
เปาเปาทำชูเองไหม
ครับผม ทำเองครับทุกขั้นตอนเลย
เปาเปาต้องลดสัดส่วนไหมถ้าถ้าชูหวานกับชูขาวมันมันต้องลดสัดส่วนของ
ลดครับใช่ ของตัวแป้งครับ
ของตัวตัวน้ำตาลตัวแป้งไหมลูก
ใช่ครับ
อ่
เออน่ากิ
อา
า
โอ
นี่
น
เขามีไอเดีย้มากเลยนะเพราะ
ครับ
น้องเก่ง
ว่าถ้า ถ้าชูครีม แป้งต้องมีน้ำตาลไอซิ่งนิดนึง
ใช่ครับผม
แต่ถ้าเป็นชูของหมูแดงหนูหนูลดไอซิ่งไหม
ใช่ครับต้องลดลงแล้วก็ตัวเนยผมต้องใช้เนยที่เป็นเนยแท้
นี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยห้ามเป็นเนยที่ผสม
เป็นเนยเทียมเนยอื่นไม่ได้เพราะอะไรลูก
ใช่ครับผมความหวานครับแล้วก็น้ำมันมันเนี่ยในตัวของเขาอะครับมันจะเยอะเกินไปแล้วมันทำให้รสชาติของหมูมันหวานแล้วก็เลี่ยนไปเลย
มันมันจะไม่เข้ากับหมูใช่ไหม
ชูครีม
ใช่ครับผม
ตัวหมูแดงหนูต้องปรุงเหมือนกับตอนทำกะหรี่ปั๊บไหม
คนละแบบกันครับคนละ
นี่เห็นไหมมันคนละเรื่องด้วยนะ
อา อา
อ่าเป็นไงฮะ
เปาเปาลองสอนยัดไส้สิสอนพี่สุยัดไส้หมูแดง
อร่อย
เป็นไงฮะพี่สุค่ะเอ้ยพี่ไฮค่ะ
เป็นไงบ้าง
อร่อยคุณแม่อร่อยมาก
พี่สุเล่ายัง
โอ้เนี่ย เพราะว่าไอ้ความเป็นชูครีมมันกรอบมาก
แล้ว
มันกรอบแล้วมันไม่หวานมากปกติไส้
ครับ
เขาเรียกอะไรนะคุณแม่ไส้หมูแดงอะกินทั่วๆไปมันจะหวาน
เพราะน้องเขาปรับแล้ว
ใช่ครับต้องปรับ
เขายังบอกเลยบอกว่าการที่จะใส่หมูแดงในกะหรี่ปั๊บกับหมูแดงในชู
อืม
คนละต้องปรับรสชาติ
ครับ
เพราะให้มันเข้ากับแป้งอันนี้
อืม เนาะมันเลยไม่แหลมโดเนาะมันไม่แบบว่าไม่ไม่
อืม
ใช่
หวานโด
เฮ้ยแม่แต่ว่าไส้หมูแดงน้องก็สีแปลกเลยนะหนูก็ไม่เคยเห็นหมูแดงสีแบบเนี้ย
ครับ มันเป็นสีของเต้าหู้ยี้อะครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
ว้าว
พี่ก็นึกว่าหนูยังไม่ได้ไปอบ
อบแล้ว
<laughs> มัน มันใช่ครับ มันผ่านคำวิธีการสุกแล้ว จริง ๆ สามารถทานแบบเย็นก็ได้ครับเหมือนแซนด์วิช
อ๋อเหรอลูกเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้เลย
อ๋อมันสุก
อืมใช่
ใช่ไหม
แล้ว
แต่ผมแนะนำถ้าเกิดอยากให้อร่อยยิ่งขึ้นให้อบร้อนก่อน
อ๋อ อ๋อ
ใช่ อันนี้ผมก็เหมือนกับจะเป็น ใช้เป็นหม้อทอดลมร้อน
นี่ไง
อย่างงี้ก็ได้
เพื่อไส้ในมันจะได้มีความอุ่นๆร้อนๆนิด
ใช่ ใช่
มัน
นึง
ครับ
ก้อนเท่าไหร่อ่ะลูกจ๋า
ก้อนละ สี่สิบห้า ครับ ผมขายเป็นแพ็กเกจเป็น
ไอ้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 ชูนี่นะ
ใช่ครับ สี่สิบห้า
แล้วแล้วถ้าเกิด
แล้ว
บาท
อย่าง
ก็รีลูก
ก็รีบปั๊บ
สามสิบห้า ครับ
สามสิบห้าอุ้ย
สามสิบห้าบาท
เมื่อก่อนหนูเคยขายราคาที่เท่าไหร่
หน้าก่อนอะครับ ผมขายอยู่ชิ้นละ เจ็ด ชิ้น หนึ่งร้อย บาทครับ แต่ว่าเป็นแบบธรรมดานะ
เราทำอะไรมาก่อนก่อนที่หนูจะมาขายพวกกะหรี่ปั๊บและชูเนี่ย
ผมทำ ทำเป็นไอ้นี่ครับ ขายเสื้อผ้ามาก่อน
อื
ทำ ใช่ ขายเสื้อผ้า
หนู
ม
มาก่อน
เรียนอะไรมาลูก
ผมยังเรียนไม่จบเท่าไรเลยครับ ผมจบที่ปี สอง
แล้ว
แล้วผมก็เหมือนเราทำงานส่งตัวเองเรียนมาตั้งแต่เด็กอะครับ แล้วผมรู้สึกว่าการทำงานออกมาปุ๊บเนี่ยมันได้เงิน ณ ช่วงนั้นเลย แล้วผมก็รู้สึกแบบ เฮ้ย มัน เราต้องมาทุ่มเทกับตรงนี้ก่อนแล้ว อะไร
ทำไม
ทำงาน
เงี้ย
หนูต้องรีบทำงานเร็วอ่ะลูกในขณะที่
ก่อน
อืมนั่นน่ะสิ
เรียน
<chuckles>
มีความจำเป็น
ใช่ครับ มีความจำเป็น ที่บ้านผมไม่ได้ร่ำรวยอะครับ <unintelligible>
อือหือ
อืม
เพราะฉะนั้นหนูต้องทั้งเรียนด้วยทำงานส่งตัวเองด้วย
ใช่ ทำงาน ใช่
พอขายดีไหมไอตอนขายเสื้อผ้า
ขายดีครับช่วงนั้นขายดี
เหรอลูกเหรอ
ผมเน้นไปทางการทำการตลาดใน marketing ออนไลน์อะครับเออ
อืม
ขายดีขนาดไหน
ได้เดือนหนึ่งประมาณ ล้านหนึ่ง ครับ ใช่ ใช
ฮะ
่
โอ้ได้เงินเยอะ
อืม
ขาย
งี้หนู
เสียเสียเปล่า
เสื้อผ้า
เดี๋ยว
ใช่
แม่
คุณแม่ถามก่อน
เด็กอะอายุยังน้อยประสบการณ์น้อยพอขายของได้เงินมาเยอะ
ใช่พอได้รายได้เยอะ
ผมเฟ้อไหม
เป็นไหมเป็นไหมเป็นไหม
<chuckles> หมดครับ
นั่นไง
เอ้า
ใช่ เพราะว่าพูดตามตรงจริงๆ ณ ตอนนั้นผมรู้สึกว่าเราได้เงินมาง่ายเราก็ใช้ง่าย
เออ
เดี๋ยวก็หาได้
อืม ใช่ครับ
เปา
หมดไปกันอะไร
เดี๋ยวก็หาได้
ไม่ต้องห่วงเปาไม่ต้องห่วงเรื่องฟุ้งเฟ้อนะทุกวันนี้ป้าป้าเอง
เปา
ยังไม่หยุดเลย
ฟุ้งเฟ้อมาตั้งแต่ยังไม่หยุดเลยตั้งแต่เริ่มต้นทำงาน
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่หยุด
ตั้งแต่ไม่ได้ทำงานจนทำงาน
เปาหมดไปกับอะไรอ่ะ
หมดไปกับอะไรใช่ไหมครับ
ได้ก็ยังไม่หยุด
เออ
หมดไปกับการ ท่องเที่ยว ครับ ช่วงก่อน
เดียว
ใช่
คนเรามันก็อยากเที่ยวเนาะ
ใช่ แต่ถาม
เห็นคนลง ไอ จี อ่ะนึกออกไหม
เออ
เออ
คนนู้นลง ไอ จี คนนี้ลง Facebook อุ้ยตายแล้วทุกคนแบบ ไอ จี rich ทั้งนั้นเลยโอ้ยเอามั่งดีกว่า
อืม
เอานี่เขาหมดไปเที่ยวคุณแม่เคยแบบฟุ้งเฟ้อแล้วหมดไปกับอะไร
แม่เหรอแจก
ทำไมตอนนั้นเราไม่รู้จักกันเนาะ
ทำบุญ
แล้วอ้วนนะ
หายอะ หายหมดไปกับอะไร
อ้วนหมดไปกับอะไร
หายหายเออพวกเราอะต้องเคยแล้ว
เที่ยว
ห้ามโกหก
ท่องเที่ยวด้วย
เที่ยว
เที่ยวเหรอ
ลูก
เที่ยวด้วยเล่นไพ่ด้วย
หวยด้วยไหมครับหวย <laughs>
คุณผู้ชมอันนี้เรื่องจริงนะฮะ เรื่องจริงกูไม่เถียงด้วยสุนารีอะ
แล้วแล้วทำไมแล้วทำไม
ฮะ
อ่ะอ่ะยังไม่ครบ
หนูนะไม่เที่ยวแล้วก็ไม่เล่น
หมดไปกับอะไร
แล้ว
หนูหมดกับผู้ชายอย่างเดียว
ดีดีทั้งนั้น
แต่ละคนอย่าเอาอย่างนะลูกนะ
ครับ
แล้วทำไมหนูถึงเลิกขายอ่ะ
ก็มันช่วงเป็นเศรษฐกิจช่วงนั้นมันดาวน์ลงนะครับทำให้เศรษฐกิจมันแย่ลงไปส่วนผมอ่ะก็ต้องจ่ายค่าที่เหมือนแบบอ่ะปีนี้ผมขายได้สิบสี่วันมันผลนั้นแบบเป็นงานอีเวนต์นะครับเพราะตอนนั้นเอ่อขายออนไลน์มันเริ่มมีการปิดกั้น Facebook ปิดกั้นโฆษณาอะไรเงี้ยผมก็ต้องดิ้นออกมาขายเป็นอีเวนต์ตามห้างแทน
อืม อืม
พอขายรอบนั้นมันขายดีมากครับสิบสี่วันผมได้รู้สึกแบบสิบสี่วันได้มาประมาณ ห้าหก แสนได้มั้งอะไรเงี้ยผมก็โอเคเดี๋ยวปีหน้าผมลงต่อเลยในความที่เรานั้นว่า
ก็เอานั้นนะไปไป
จองต่อ
ใช
จมทุนไปจม
เล่ย
ใช่
ทุนต่อเลย
ใช่จองแบบข้ามปีไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ของเหลือบานไหม
ตอนนั้นของไม่มีครับยังมีน้อยอยู่เพราะว่าผมเดือนนี้ปีเออรอบนี้เราขายดีเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เลยตั้งแต่ตอนนั้นตั้งแต่ต้นปีมาผมก็เก็บสต็อกของทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อที่แบบตอนปลายปีเราจะได้มีของขายสำหรับงานนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอขายไปถึงเวลางานจริงๆปุ๊บจากค่าที่วันนั้นผมจำได้ว่าค่าที่วันละวันละหมื่นมั้งครับผมขายได้
ถือว่าแพงมาก
ใช่ครับงานในห้างประมาณนั้นเป็นแบบลานโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วหนูขายได้วันละ
สองพันครับ
โอ
อุ้ยตายแล้ว
<laughs> ใช่
้ก็เข้าเนื้อแปดพันอ่ะ
ใช่แล้วก็ยังไม่รวมของที่มันจมทุนอีกอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ไม่ไหวอ่ะ
ไปใหญ่เลยทีนี้
อ่า แล้วมันกลายเป็นว่ามันก็เลยแบบต่อต่องานกันมาเพราะแบบ
ดิ่งเลยเนาะ
ใช่ครับหลายๆงานเราก็จมทุนมาหลายๆครั้งอะไร
ขออนุญาตพักเรื่องกะหรี่ปั๊บของน้องเปาไว้ก่อนแป๊บหนึ่งค่ะ ช่วงนี้แม่ก้อยทาริกาเขาแวะมาบอกเคล็ดลับดีๆกับเราก่อน
แขกรับเชิญของเราท่านนี้บอกเลยว่าน้องรุ่นใหม่ๆอาจจะรู้จักท่านในฐานะผู้จัดแต่ถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้บอกเลยว่าทุกบทบาทละครหนัง แฟชั่นทรงผมการแต่งตัวคนนี้เปรี้ยวสุดในวงการเปรี้ยวจนบัดนี้ขอต้อนรับแม่ก้อยทาริกาค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ก้อยจ๋า
สวัสดีค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
เปรี้ยวไหมเปรี้ยวไหม
หนูทันแม่ได้ดู
สุด แม่
ดูสิดูผมดูผม
นี่เออเออ
เนาะ
แม่เป็นไอดอลของหนูแหม่มของคนที่ตัดผมสั้นมาตลอด
เนาะ โอ
หนูแหม่มบอกกับตัวเองไว้เลยว่าหนู
้
เปรี้ยวมาก
จะต้องไว้ผมทรงนี้ตลอดแล้วอยากได้ผมสีขาวงี้มาก
แต่แม่ไว้ทรงไหนก็สวย
ใช
โอ้ยขอบคุณ
่
แม่
แม่
ค่ะ
จ๋าอยู่วงการมากี่ปีแล้ว
โอ้โหตั้งแต่อายุสิบแปดเนี่ย บวกลบกันเอง
เอาสิเราจะไม่บวกลบนะคะเพราะตัวเลขมันทำร้ายความรู้สึกของคน
เออ
ดูดิ
เรา
ใช่ค่ะ
เนี่ยดูหน้าดิ
ดูดูแม่
โอ
ดูผิว
้ยสวยมาก
สวย
อยากอยาก
ใช่ค่ะ
มาก
ให้คุณผู้ชมเห็นตอนแม่ไว้ผมสั้นมากๆดูดิ
ค่ะ
เปรี้ยวมาก
ในในยุคนั้นเนี่ยผู้หญิงไว้ผมสั้นน้อยมากนะ
เนาะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วแม่ไว้อะแบบหืมอย่างก็แบบนางแบบแบบพวกแบบแฟชั่นวีค
โมเดลอะเนาะ
ใช่ใช่
เนาะ
ทุกวันนี้งานราชงานหลวงงานเปรี้ยวแม่ยังจัดอยู่ทุกตลอด
ไม่ขาดงานหลวงไม่ขาดงานราชไม่เว้น
นี่
เออ
นี่
สุดอะสุดอะ
นี่ วันดีคืนดีนะเราเห็นแล้วพี่ไฮเห็นแม่ที่ไหนอะพี่ไฮเห็นแม่ที่ไหน
หนูเนี่ยไปออกบูธแล้วเจอคุณแม่อยู่ใกล้ๆกันตลอด
ขายของขายหมู
แล้วก็นี่ค่ะร้านแม่ก้อยนะจ๊ะมีอะไรบ้างคะแม่ขาเราก็จะเฮฮากัน
คึกคึก เอ่ออันนี้ร้านพี่ไฮนะคะอย่างเงี้ย
โอ
รู้ไหมที่ฉันเจอแม่ที่ไหน
้
ที่ไหน
หนองคายอุดร
น้องคาย
นั่นไง
ขอนแก่นเจอในสนามบินแม่ขาแม่มาทำอะไร
แม่ไปถึงนู่นเลยเหรอ
แม่ก็ตะเวนไหว้พระหาของอร่อยอร่อยทานเนาะอืมมี
นี่ไง
มีความสุขนะ
ความสุข
นู
แม่เนาะมีความสุข
ใช่ใช่ใช่
ทำทุกอย่างบนโลกใบนี้เนาะแม่เนาะ
โอ้เราเนี่ยมีโอกาสแล้ว เราก็ต้องทำทุกอย่างที่เรามีความสุขและคนรอบข้างมีความสุข
อ๋อ นี่ไง
แต่สิ่งหนึ่งที่แม่ไม่เคยเปลี่ยนเลยคือเรื่องของผิวพรรณ
แม่ก็คิดว่าคนเราไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่เนี่ยมันก็เลือกได้ที่ทำให้ตัวเองดูดี
ครับ
อืม
แม่เองแม่แก่แล้วนะคะแม่ก็เลือกที่จะแก่แล้วดูดี
ไม่จริง
เออ
ไง แม่แก่เลือกได้
อ่า
ฮะ
มันช่วงเวลาที่ตอนที่แม่อายุสักห้าสิบเนี่ยนะผมแม่ก็เริ่มงอก
ฮะ อ่าฮะ
โอ้ยแม่เองก็ย้อมทุกสามอาทิตย์เลยเพราะคิดว่าตัวเองเนี่ยถ้าบอกว่าผมดำเนี่ยหน้าตามันก็จะดูอ่อนวัย
อืม
แต่มันไม่ใช่เลยผิวหน้าเราเนี่ยมันฟ้องว่าเราเนี่ยสูงวัยแล้ว
อ่าฮะ
ทีนี้แม่ก็เลยปล่อยผมอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
ปล่อยปล่อยผมขาวปุ๊บนี่ไอ้ริ้วรอยต่างๆที่มันมีปัญหาเนี่ยมันก็ยิ่งเด่นชัดมากยิ่งขึ้น คุณผู้ชมคะเราเจอปัญหาอย่างเดียวกันหรือเปล่าพอเราอายุมากเนี่ยนะผิวหน้ามันแห้งเพราะมันขาดความชุ่มชื้น
อืม
อ่า
อืม
พอผิวหน้าแห้งนะสิ่งที่จะมาก็คือนี่ริ้วรอย
อ่า
อืม
นี่หน้าผากร่องแก้มทำให้เราเนี่ยมีรอยดำๆด่างๆนี่มันประไปทั่วหน้าอันนี้แหละค่ะที่มันทำให้เราเนี่ยหน้าตาดูหมองคล้
อืม
อืม
ำแล้วครีมทั่วไปนะมันก็มีของครีมที่คนอายุ สามสิบ สี่สิบนะแล้วก็แม่เนี่ยนะหนึ่งแก่สองผิวมีปัญหาแล้วยังจะแพ้ง่ายอีกเนี่ยโอ้โหแม่ก็แทบ
อืม อืม
สามเด้ง
ท้อนะใช่แต่ตอนนี้แม่เนี่ยดีใจมากที่แม่มาเจอครีม Promise ตัวนี้เนี่ยค่ะครีมตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
ครีมเนี่ยเขาบอกว่าทำมาเพื่อคนอายุ ห้าสิบ หกสิบ อัพมันก็คือวัยแม่
อ่า
แล้วครีมตัวนี้เนี่ยเขาเนี่ยไม่มีสารสกัดใดๆที่เป็นอันตรายกับผิวเรา
อืมค่ะ
อืม
แม่เห็นกระปุกชอบใจก่อนเลยเพราะมันสวย
สวยจริง
เปิดดูเนื้อครีมข้างในนะคะมันก็ขาวข้น
อื
อ๋อ
ขาวข้นแล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆแล้วครีมตัวนี้เนี่ยไม่เหนียวเหนอะหนะเลยค่ะคุณลูกขาเนี่ยแม่จะลองให้ดูนะคะเนี่ยซึมสู่ผิวเราได้ดีและเร็วมากแต่เนื้อครีมไม่ได้หายไปไหนนะมันอุ้มผิวเราไม่ให้
ม
ดูฉ่ำเลยเนาะแม่
มันนุ่มและชุ่ม
มันฉาบ
เนาะ
ชื้น
ไว้อยู่เลย
แตกต่างเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ แล้วครีมกระปุกเดียวนะคะใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนไม่ต้องมาแยกแยะโซนนะทาถึงคอได้เลย
เออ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 
คืนแรกที่แม่ใช้ก็อย่างที่บอกว่าพอมีกลิ่นหอมอ่อนๆแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะแม่ก็หลับอย่างสบายเช้าขึ้นตื่นขึ้นมาดีใจมากเลยมันไม่แพ้
ค่ะ อืม
ถ้าคนเราแพ้นะมันจะเป็นผดเล็กๆๆๆๆเนี่ยขึ้นเนี่ยแม่ก็เลยจะสบายใจที่จะใช้ต่อ
เออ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 
ค่ะ
แม่ก็ใช้เช้าเย็นเช้าเย็นจนพักใหญ่ๆเลย
ค่ะ
เพื่อนรักเนี่ยมาทักว่าเออนี่ผิวหน้าเธอนี่มันแลดูกระจ่างใสขึ้นนะทิกาเนี่ย
เฮ้ ย
แล้วคุณผู้ชมขาพอหน้าเราเนี่ยมันมีความนุ่มและชุ่มชื้นนะไอ้ริ้วรอยต่างๆที่มันจะเพิ่มขึ้นเนี่ยมันไม่มา
อืม
แล้วไอ้รอยเก่าเนี่ยมันก็แลดูตื้นขึ้นตื้นขึ้นอย่าง
แลดูจาง
เออ
เบาๆเราเนี่ยต้องให้เวลาเขาเราเนี่ยต้องใช้เขาอย่างสม่ำเสมอถูกต้องนี่แม่ใช้ครีมตัวนี้มาน่ะหนึ่งปีแล้วนะคะแล้วแม่เนี่ยจะเจ็ดสิบแล้ว
สม่ำเสมอ ว้าว ค่ะ
แม่เนี่ยดีใจมากเลยที่ผิวแม่เนี่ยกลับมาดูดีได้ถึงขนาดนี้
อือหื
อืม
คุณผู้ชมขาเลือกได้นะคะว่าจะให้ผิวกลับมาดูดีแบบก้อยนี่นะตั้งใจฟังนะคะวันนี้เนี่ยมารายการนี้เนี่ยเป็นพิเศษเลยค่ะมาครั้งแรกแม่มีโปรที่ดีคุ้มค่าและขายดีมากเลยมาฝากท่านผู้ชม
อ
อืม
อื ม
โทรมาตอนนี้เลยค่ะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดย้ำนะคะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือแอดไลน์
อืม
promise P R O M Y S ห้าสิบ สาย คุณจะได้ครีมหนึ่งกระปุกแถมหนึ่งกระปุก
อืม
โฟมล้างหน้าหนึ่งหลอด ครีมกันแดดหนึ่งหลอด กระเป๋า shopping bag ใบใหญ่หนึ่งใบ
นี่
อืม
ห้าชิ้นเนี่ยปกติแล้วเนี่ย เก้าพันเจ็ดร้อย บาท วันนี้แม่หั่นราคาเลยค่ะ ให้ สองพันหกร้อยเก้าสิบบาท
อื
รีบโทรมาจองสิทธิ์นะคะ
ม
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ได้ครบเซตเลยค่ะ บำรุงป้องกันทำความสะอาด
อืม
ใช้ได้ สาม เดือน ตกวันหนึ่งยี่สิบ กว่าบาทส่งฟรี
อือหือ
ทั่วประเทศรูดบัตรได้ เก็บเงินปลายทางได้ แค่โทรมาติดนะคะ ก็ถือว่าจองสิทธิ์แล้วค่ะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ
หนูขอแชร์ประสบการณ์
ค่ะค่ะค่ะ
วันที่แม่โยมา
อืมอืม
หนูหนูแอบสั่งให้คุณน้าคุณน้าก็ห้าสิบอัพค่ะ
อ๋อ ค่ะ
อืม
ตอนนี้เจ็ดสิบค่ะเจ็ดสิบแล้ว
อืม
ชอบมาก
ชอบมากโอเค
อืม
งอแงร้องขออีกแม่ขาขอเพิ่มสายได้ไหมคะ
อืม
เอ่อเอ่อ
เออทีมงานบอกหมด
ได้
เอ่อ
แล้วด้วย
นะเพิ่มนิดนึงแม่จ๋
มันไม่
อ่ะ
า
พอกันค่ะ
อ่ะเป็นพิเศษสำหรับรายการนี้เลยนะคะนี่ แม่ให้อีกห้าสิบสาย โทรมาตอนนี้เลยค่ะ
เออ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ add ไลน์ Promise จะได้ครีมหนึ่งกระปุกแถมหนึ่งกระปุกโฟมล้างหน้าหนึ่งหลอด ครีมกันแดดหนึ่งหลอด และกระเป๋า shopping bag ใบใหญ่เลยในหนึ่งใบ
อ่า
อืม
รับรองค่ะทั้งหมดนี้นะคะ เก้าพันเจ็ดร้อย บาท ตัดออกเลยค่ะ สองพันหกร้อยเก้าสิบบาทรีบโทรมาเลยค่ะ
อืม
โทรจองสิทธิ์ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ได้ครบเซตเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ใช้ได้ตั้ง สาม เดือน ตกวันละ ยี่สิบ กว่าบาท
อืม
ถ้าเผื่อว่ายังลังเลไม่เชื่อแม่นะคะ
อืม
โยทัศวรรณค่ะ ขี้เหนียวขนาดไหนทุกคนล่ำลือ ยอมควักกระเป๋าซื้อและเวลานี้เป็นลูกค้าแล้วยังบอกต่อด้วยค่ะ เวลานี้เนี่ยชื่นใจมาก
อ่า
คนทางบ้านอายุ หกสิบสาม แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ฟังรายการอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ซื้อตาม
อ่า
อืม
นี่เขาส่งรูปมาให้เขาบอกเขา happy มาก เพื่อนแม่ทุกคนในแก๊งนะคะ ใช้หมดทุกคนแล้ว
โอ
แล้วทุกคนก็มีความรู้สึกว่าเออหน้าตาเบิกบานสดชื่นสวยงามไปไหนก็ทุกคนพอทักเราก็บอกว่าเราใช้ครีมตัวนี้นะคะ
้
ใช้ได้หมดทุกคน
ค่ะ
ไม่มีการหลอกกัน ไม่มีการโกหกกัน คุณลูกหลานคะซื้อให้คุณแม่ก็ได้นะคะ
อืม
ซื้อให้คุณยายก็ได้ อยู่บ้านตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรเนี่ยก็บำรุงบำเรอผิวพรรณไป
ใช
เวลาคนอื่นเห็นน่ะก็ชื่นใจแล้วก็เราก็จะบอกเลยว่า
่ ชื่นตา
หลานซื้อให้เนี่ย happy นะไม่ต้อง
เออเออ
ใช่
ควักเงินซื้อเอง
เออเออ
ใช่ค่ะ
อย่าลืมนะคะ ขอย้ำอีกทีว่าโทรมาที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ add ไลน์ Promise นะคะ ได้ครีมหนึ่งกระปุกแถมหนึ่งกระปุก โฟมล้างหน้าหนึ่งหลอด ครีมกันแดดหนึ่งหลอด กระเป๋า shopping bag หนึ่งใบ
อืม
ทั้งหมด ห้า ชิ้นนี้ สองพันหกร้อยเก้าสิบบาท หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะ รีบโทรมา โทรติดก็ถือว่าจองสิทธิ์แล้วนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ
นี
อืม
สายใกล้จะหม่ดแล้วรีบเลยค่ะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หยิบโทรศัพท์หยิบแว่นตากด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นี่นะคะสุดยอดละค่ะ
นี่
โอ้โห
อืม
นี่เลย
ขอให้ได้นะคุณผู้ชม
ค่ะ
จริงๆแต่ละวัยก็ต้องแยกนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยอย่าง
ถูกต้อง
Promise เนี่ยเขาเขาทำขึ้นมาสำหรับคนที่สูงวัยโดยเฉพาะเขาจะเข้าใจผิวของคนสูงวัย
ใช่ ใช่ ใช่
ต้องเติมอะไรต้องเสริมอะไร
ใช่
อย่างน้าหนูแบบเนี้ยต้องเรียกหาเลย
อืม
คือตามแม่โยอ่ะแม่โยไปพูดที่ไหนนางก็ตามไปอ่ะนางชอบมากคุณผู้ชมค่ะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
ใช่ค่ะ
สั่งตอนนี้เลย
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะ
ไม่มีที่ไหนอีกแล้วซื้อหนึ่งแล้วก็ได้อีกหนึ่งแล้วยังมีของแถมเพิ่มอีกมามากมาย
กันแดดกระเป๋าอีก
กระเป๋า
ใช่กระเป๋าด้วย
สวยมากใช่ค่ะ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดห้าสิบสายเท่านั้นวันนี้ขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะ
ได้เคล็ดลับความสวยจากแม่ก้อยทาริกาไปแล้ว โอ้โห ส่วนโปรนั้นก็ปังมากๆ โทรเลยนะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าค่อยกลับมาชิมกะหรี่ปั๊บกันต่อค่ะ
แล้วมันมาเริ่มเป็นไอ้กะหรี่ปั๊บ
ได้ยัง
กลมๆนี่ได้ยังไง
ไอ้พวกสูตรเนี่ยหนูมาจากไหน
อ่าแล้วการที่ตอนแรกอะครับก็แม่ผมเขาทำงานอยู่ที่แบงค์เนาะแล้วเขาก็เป็นแม่บ้านอยู่ที่แบงค์เขาก็มีการจัดเบรกอะไรเงี้ยว่าที่ที่แบงค์เขาจะแบบเรียกไปทำเบรกอะไรอย่างเงี้ยผมก็แม่เขาก็ทำอาชีพเสริมไปทำแบบน้ำเต้าหู้ไปขายอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ครับ
แม่ก็มีฝีมือเนอะแม่เนอะ
ใช่
หมายถึงว่าสูตรกะหรี่ปั๊บเดิมของคุณแม่
ใช่ครับแล้วเป็นพวกตัวไส้หวานนะครับของคุณแม่หมดเลย
อื
อ่า
ม
ครับผม
ขายเท่าไหร่
ตอนนั้นจะเป็นจุดเจ็ดชิ้นหนึ่งร้อยครับก็
แม่ยังขายถูกๆอยู่เลย
อ่าใช่แล้วบางทีจัดเบรกก็อาจจะเป็นประมาณ ห้า ชิ้นบวกกับน้ำผลไม้อะไรอย่างเงี้ยครับอืมเข้าไปก็อาจจะเป็นเซตละสี่สิบห้าบาทห้าสิบบาทอะไรประมาณเนี้ย
พอได้ไหม
พอได้ครับก็ช่วงนั้นก็เราก็เวียนๆกันไปแล้วพอมาประจบกับช่วงโควิดพอดีช่วงนั้นคุณแม่ก็โดนพักงาน คุณพ่อขับแก๊ปเนาะตอนนั้นเขาก็นักท่องเที่ยวอะไรไม่มีมันก็ร่อยลงไปผมก็
รายได้หายหดหมดทุกครอบครัว
ใช่ ใช่ครับผมไม่รู้ว่าไงผมก็อ่ะมีความรู้เรื่องการ marketing ออนไลน์ตั้งแต่ตอนที่ขายเสื้อผ้าเนาะเออผมก็เลยอ่ะลองลงโพสต์ดูซิลองในทวิตเตอร์ดูซินู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยการว่าแบบผลตอบรับดีมากอยู่ดีก็ได้แบบออเดอร์ขึ้นมาเยอะเลยทันที
งั้นแสดงว่าหนูทำไอ้พวกนี้ก่อน
ใช่ครับ
แล้วเปลี่ยนเป็นทรงกลมตั้งแต่ที่หนูเริ่มทำเลยไหม
ใช่เอ่อต้องรอบรอบที่สองครับตอนแรกผมขายตามที่คุณแม่ขายก่อนขายแค่สองไส้เองครับขายเป็นไส้ไก่
อือฮึ
กับไส้ถั่วไข่เค็ม
อือฮึ
สองอันก็ขายแค่อย่างนั้นเลยสองอย่าง
แล้วอยู่ดีมาทำเป็นกลมได้ไงคิดได้ไง
ก็เราคิดอยู่ว่าเราถ้าเกิดเราขายแค่เนี้ยเราเหนื่อยมากเพราะว่ากว่าจะได้ตอนนั้นผมเริ่มจากเตาติ้งอันเล็กๆอะครับแล้วก็ออเดอร์มาเป็นหมื่นชิ้นทำกันมีผมมีน้องแล้วก็แม่สามคน <laughs> ไม่ได้นอนเลยครับ
กำไร
ใช่
กำไรได้น้อย
กำไรได้น้อยแล้วเราเสียเวลา
แล้วเหนื่อยมากเพราะแม่ขายต้นต้นทุนแม่แบบแทบจะเท่าทุนอยู่แล้วอ่ะเออ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็
ทีนี้ถ้าไม่คิดจะเปลี่ยนเนอะจะไป up ราคาลูกค้าหนีนะ
อ่าใช่ครับผมก็เลยต้องหาความแตกต่าง
เลยต้องหา อืม
ทั้งสูตรเอยขนาดเอยต้องทำยังไงให้ได้แบบโอเคขึ้น
เจ๋งมากเลย
ใช่
ฉะนั้นเราสี่คนนะเราต้องเปลี่ยนตัวเองเราจะได้อัพราคากันได้
เหมือนน้องฮะน้องเปลี่ยนน้องยังอัพได้เลย
แล้วมันเป็นไปตามที่หนูคิดวางแผนไว้ไหม
ตอนแรกยังครับยังไม่ค่อยประสบ
ไม่ได้ขายดีแต่แรกนะ
อ้าว
ใช่ครับ
อ๋อ
คือของผมมันเป็นความรู้ที่ใหม่ปุ๊บแล้วเอ่อมันเป็นสินค้าที่คนชอบคิดว่ามันไม่ได้ราคาสูงอยู่แล้ว
อืม
อืมมาตอนแรกผมเคยไปขายห้างครั้งแรกที่แบบไปเปิดอีเวนต์เลยนะครับตอนนั้นยังเป็นพับแบบทรงธรรมดาอยู่นะแต่ว่าชิ้นใหญ่ขึ้น
อืมอืม
อ่าอ่า
อืมลูกค้าก็ด่าหน้าร้านเลย
เลย
ใช่บอกเฮ้ยไม่เคยกินกะหรี่ปั๊บอะไรแพงขนาดนี้มาก่อนคือ
อ่า
ขายชิ้นเท่าไหร่ตอนนั้น
เจอชิ้นละเออตอนนั้นขายชิ้นละสามสิบสามสิบห้าครับเท่ากัน
แล้วแล้วแล้วคนที่ด่าซื้อเราไหมซื้อไหม
ไม่ซื้อครับใช่
แม่ว่าไหม
แม่ว่าแม่กังวลใจมากว่าทำไมขายไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ผมเห็นกำลังใจครั้งแรกที่ไปขายขายเสร็จปุ๊บอะเหมือนแบบลูกค้าแล้วแบบซื้อชิ้นชิ้นนึงก่อนแล้วกัน
เออ เออ
แต่กลับมาพี่เอาอีกสิบกล่อง
โอ้
เอ้ยอะไรอย่างเงี้ย
ยกลับมาซื้อใหม่
ผม
ดูดิแม่
ลูกค้า
ใช่
ยกเว้นคนนั้นคนเดียว
ใช่
ก็อย่าได้แคร์
คนนั้นไม่มีบุญได้ชิม
พูดพูดแล้วผมขนลุกเลย
อย่าได้แคร์
ใช่ว่าแบบมันกับแบบลูกค้ากินปุ๊บเขาก็กลับมาซื้ออีกซื้ออีกแล้วก็ปากต่อปากอะไรเงี้ยบอกเวลาอีเวนต์ถัดไปไปที่ไหนอะไรยังไงต่ออะไรเงี้ยก็เลยเป็นการแบบสร้าง contact ต่อใช่ครับทุกอย่างต้องเกิดการได้ชิมก่อน
อ๋อ อ๋อ โอ้เห็นไหมต้องได้ชิมอ่ะเนาะ แล้วแล้วตอนนี้ช่วงไหนขายดีที่สุดหนูจ๋า
ช่วงไหนอะครับตอนนี้ของผมจะเป็นช่วง peak ๆของผมเลยจะเป็นช่วงตรุษจีน
อืม
เทศกาล
ใช่เทศกาลอะไรพวกนี้ตรุษจีน
แล้วเป็นขนมไหว้ไปเลยเนาะ
ไปไหว้เจ้า
ใช่ครับผมเพราะจริงๆ
ไปได้เลย
มันใช่เลยไง
อืมเพราะ
อืม
อืม
จริงๆอะผมก็คิดถึงเรื่องรูปทรงด้วยตอนแรกคนก็จะบอกว่าเป็นกะหรี่ปุ๊บผมรู้สึกแบบอ่ะมันกลายเป็นเหมือนคำพูดที่แบบอ่ะมันไม่ของไม่ใช่ของดีอะไรอย่างงี้
แม่ เปาพี่ว่านะสมมติอ่ะคนที่คุ้นชินกับการกินกะหรี่ปั๊บเราก็จะคุ้นชินกับรูปทรงเนาะ
ใช่
ครับ
สมมติไปกับหนูเดินผ่านเงี้ยลุงคนเราก็ต้องถามเนาะหนมอะไรอ่ะถูกไหม
ใช่ครับ
เออเออ
มีคนถามไหม
อืม มีครับมีใช่มันก็เกิดการได้พูดคุยกันพอพูดคุยกันเขาก็จะเริ่มสอบถามแล้วอย่างนั้นอย่างนี้พอมันได้ทราบเรื่องราวอะไรเงี้ยครับเขาก็จะรู้สึกอุ๊ยลองซะหน่อยละกัน
พี่ว่าคนต้องถามเยอะนะ เออ เนาะ
อืม
พอลองแล้วมันก็หยุดไม่ได้แค่ชิ้นเดียว
ช่วง
ใช่
เฮ้ยแม่หนูว่านะ
ที่ว่า
ไม่อยากจะเริ่มเลยอ่ะเปาอ่ะเปาไม่น่าพูด
<laughs>
เปาเปาถ้าเกิดคุณแม่เขาชิมมาเปาอยากให้คุณแม่ชิมรสไหน
เลยอ่ะ
ไส้คาวก่อนเลยครับพี่พี่พี่แหม่มทานรสเผ็ดไหมครับ
เอาไส้อะไรลูก
พี่ทานหมูแดงได้พี่พี่ทานได้ทุกรสค่ะลูกหมูแดงที่พี่ปลื้มนะแล้วก็เอ่ออันนี้
อ่าหมูแดง ได้ ครับ
ไส้ไก่
ไส้ไก่
ไส้ไก่ครับผม
แม่อ่ะแม่ลองไส้ไก่สิ
อ่า
ถ้าอะไรนะสองสองไส้เนี้ยผมจะแบบค่อนข้าง
ไส้ไก่จักรยาน
แบบ recommend เลยเนาะ recommend เลย
present เลย ใช่ครับ
นี่นะ
คุณผู้ชมแป้งน้องบางมากนะน้องบอกใช้สองแผ่นนะแต่ว่าด้วยด้วยด้วยประสบการณ์ที่ทำมาเคยหนาและแล้วก็รีดมาเรื่อยๆพี่ตั๊กอยากชิมอะไร
แต่น้องรีด หนูก็เลยอยากบอกบอกเปาว่าสมมติว่าถ้าเกิดมีคนมาเงี้ยแล้วบอกขายแพงอย่างงี้อะไรเงี้ยเปาเอาอย่างนี้เลยพี่ครับผมให้พี่ลองชิมฟรีก่อนครับ
อืม
ลองดูสิ
ครับ <chuckles>
เนาะถ้าเกิดเขามาว่าว่าอย่างงี้เนาะ
ใช่ครับ
ก็คนนั้นน่ะลองซื้ออันเดียวต้องกลับมาซื้อสิบกล่องเลยอ่ะ
ใช่เห็นไหมล่ะ
เป็นไงแม่
แต่อย่าให้ชิมเยอะนะ
เงินยาก เดี๋ยวหมดอ่ะ
<laughs> อย่าให้ชิมเยอะเปลืองคนที่ติว่าของเราแพงอ่ะ
แม่
แป้งบางไม่อมน้ำมัน อบดีไส้รสชาติกำลังดีเข้ากับแป้ง
ดีไหม เหรอ เหรอ
อืม ไม่ไม่คือบางทีเราเห็นไส้บางทีมันก็จืดไป
อืม
บางทีไส้ก็เข้มข้นไปแต่อันนี้กำลังดี
แต่อันนี้ของน้อง เหรอ
ทุกอย่างคือหนูเข้าครัวทำเองหมดเลยเหรอลูก
ใช่ครับ
โอ้โหเก่งหนู
หนูปั้นเองทุกลูกเลยเหรอ
ใช่ครับ
มีใครช่วยบ้างที่บ้าน
ตอนนี้ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มมีให้รับรับคนเข้ามาช่วยทำบ้างแล้วครับอืม
แล้วแม่ทำงานอยู่ไหม
อ๋อ
แม่ยังทำอยู่ครับกลับมาตอนคืนก็อันเนี้ยจะเป็นหน้าที่ของคุณแม่
ก็มา อันนี้ของแม่
ใช่ครับน้ำเต้าหู้สูตรคุณแม่เลยแล้วก็
อืม อืม
ตัวไส้หมูไส้ไส้เป็นไส้หวานนะครับผมก็จะให้คุณแม่เป็นคนทำเพราะตัวผม
อืม
อืม
หนูมี
ผมเอง
อันนั้นงานเขางานเขา
แบรนด์เลย
ใช่ของ
ใช้ใช้ชื่อแบรนด์ว่าอะไรนะลูก
sun puff bakery ครับ
ซันซันพับ
ใช้ชื่อ
ซันค่ะ
ซันพับเลย
ซันพับ
ใช่ เพราะว่ามาจากเจ้าตัวเนี้ยครับ มันเป็นรูปพระอาทิตย์
อื
อาใช่
อ๋อ
ม
มีที่มา
เวลาดูไพ่ยิปซงยิปซี อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
เวลาไพ่พระอาทิตย์ขึ้น อะไรอย่างเงี้ย มันจะแบบ
อืม
อ่า เป็นเรื่องของความดีงาม ความเจริญก้าวหน้า
ดูไหมยิปซีดูไหมดู <laughs> ดูเองหรือว่าไปให้คนอื่นดูให้
อะไรเงี้ย ดูครับ
อืม
ให้คนอื่นดูให้ครับครับ
อ๋อเหรอลูกเหรอเออเลิศ
อ่ะ พี่จะเห็นไหมยัดไส้ยังไงลูกอย่า
ๆโอเค
อ่ะลูกสอนหน่อยลูกนะ
อ่า อร่อยมาก
ตัวแป้งอะครับก็มันจะเป็นการที่อบมาอยู่แล้วนะครับ
ดูหัวตาดูหัวตาตัวรอดอะ
ก็จะเป็นแป้งแป้งเปล่าแบบนี้เนาะ
อ๋อ แป้งเปล่า
ใช่ ก็จะมีเจาะรูเอาไว้แบบนี้นะครับ พอเจาะรูเสร็จ
อ๋อ
อะไรเงี้ย ก็เอาเข้าไปเหมือนชูปกติทั่วไปเลยครับ
เหมือนชูครีมปกติทั่วไปเลย
ใช่เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนจากครีมกลายเป็นไส้ขาว
อ๋อเราเราเจาะตูดเหรอลูกเหรอ
ใช่ครับ แล้วก็บีบเข้าไป
เวลาขนมพวกนี้ฮะก็
อ่า
อ๋อ
จะเป็นแบบนี้เขาจะเจาะ
อ่าฮะ
ใช่ครับ ประมาณนี้
ไอ้ยะ
อ๋อ
อาจจะต้องชั่งน้ำหนักนิดหนึ่ง เพราะว่า
อ๋อเหรอ
ตัวแป้งอะครับมันมีสัดส่วนของความหวานอยู่แล้ว แล้วตัวเนี้ยมันก็มีสัดส่วนความหวานเช่นกัน
อืม อ่าลูก
ผมไม่อยากให้มันเยอะเกินไปแล้วมันจะก็กลายเป็นเลี่ยนผม
แต่ซันก็มีทั้งกะหรี่ปั๊บนะคุณผู้ชมแล้วก็ชูครีมแล้วก็ที่คุณแม่ถือก็คือน้ำเต้าหู้เนาะ
น้ำเต้าหู้ของคุณแม่อันนี้คือศูนย์เปอร์เซ็นต์นะชูก้าชูก้าไม่มีนะ
แล้วก็ แล้วก็อะไรแม่
ครับผม ไม่มีเลยครับตอนนี้
ขนมเปี๊ยะใช่ไหมอันตรงนั้นนะ
เก้าสิบค่ะต้อง
อันนี้อะไรลูกอันนี้
อันนี้
เก้าสิบเจ๊
อันนี้ใครทำ
ขนมเปี๊ยะลาวา อันนี้ผมทำครับ ผมทำเหมือนกัน
อ๋อ
นี่ชิมไหมชิมให้น้องหน่อยเมื่อกี้ชิมคาวไปแล้วเดี๋ยวก็
ชิมสิชิมสิ ไม่น่าไม่น่าถามเลยมองหน้าขนาดนั้น
เพราะว่าจะชิมน้ำเต้าหู้
แม่แต่ว่าแพ็กเกจเขาก็ดูสวยดีนะตำเต้าหู้น่ะดูสะอาด
ใช่ครับประมาณนี้
ใช่
สะอ้านสวยดี
เก้าสิบแล้วเปาเองลูกรู้สึกยังไงกับความสำเร็จของตัวเอง
อืม
อืม
ก็ภูมิใจครับ อย่างน้อย ต ตอนนี้ผมก็ สามารถ อา อย่างน้อยตอนนี้ผมช่วยที่บ้านได้ สามารถให้เงินพ่อแม่ได้ในทุก
โอ้น่า
ๆเดือน อะไรอย่างเงี้ย ผมก็โอเคแล้ว ชอบตรงนี้
เปาจงภูมิใจในตัวเองนะ
ใช่ใช่
ครับ
อืม
เปาเปาพูดกับเด็กๆรุ่นใหม่ท
ที่อยากจะ
ี่กำลังอยากทำธุรกิจ
ธุรกิจ
เหมือนเปาอืม
แบบเปาอายุน้อยๆอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
แนะนำเขายังไงดีลูก
อยากจะพูดว่า ถ้าอยากจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จ ผมแนะนำว่าให้คิดต่างครับ ให้คิดต่าง
อืม
แล้วก็พยายามอย่าทำอะไรให้มันซ้ำ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเป็นของอะไรที่มันไม่ซ้ำเนี่ย
อืม
การคู่แข่งหรืออะไรอย่างเงี้ยมันน้อย แล้วจะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น
อืม
ถ้าเกิดเรายิ่งไปแข่งกับคนที่เขามี
อืม
เหมือนมีคู่คู่ใช่มีคนแข่งใช่
มีทุนเยอะมีสายป่านเยอะ
แล้วก็ อา อย่างแบบมีคู่แข่งเยอะอยู่แล้วอะครับ มันก็จะทำให้เราเหนื่อยขึ้นกว่าเดิมหน่อย แต่ถามว่ามันเหนื่อยไหมกับการที่ต้องมานั่งเริ่มอะไรใหม่
อืม
เหนื่อยครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันประสบความสำเร็จแล้วอะมันคุ้ม อืมคุ้ม
มันคุ้ม
ใ
เหมือนเปา
แล้วตอน
ช่
ไอ้การคิดต่างเหมือนเปาจะบอกว่าอย่าหยุดคิดนะนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมแม่เนาะอืม
อย่าหยุดคิดแล้วก็อย่าหยุดท้อครับ <chuckles> ใช่ต้องต้องสู้
<laughs> แล้วตอนนี้เก็บเก็บตังค์เป็นแล้วใช่ไหมลูก
เป็นแล้วครับ
ไม่ฟุ่มเฟือยอะไรแล้ว
โอ้โฮ ไม่ฟุ่ม ครับฟุ่มไม่ลงแล้ว
นะอย่าเลยอย่าเลยก็เหมือนพวกเรานี่แหละ
<chuckles>
คันอยากจะไปเที่ยวอยู่นั่นน่ะแต่ว่าประเทศมันยังไปไม่ได้อะ
โอ้ยใครใครอยากมาเที่ยวดูเฮ้ยไปไม่ได้
ไอตัวเนี้ยบ่นข้างใน คิดถึงการไปเที่ยว
เออ
ใจเย็นอีกนิดนึงคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้เป็นช่วงที่เราจะต้องกลับมาฟื้นฟูรายได้ในกระเป๋าของแต่ละครอบครัวเหมือนกับซันด้วยอ่ะฝากร้านเลยลูก
ฝากร้านเลยลูกจ๋าถ้าเกิดคนอยากไปชิมอืม
ครับ ครับผม ก็ตอนนี้นะครับมีสาขาประจำอยู่ที่เซ็นทรัลพระราม สอง นะครับ ไอคอนสยาม แล้วก็ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ
อืม
สาม แห่งครับผม
อืมนะ
นี่
อา
ก็แวะ
ไอคอน
แล้วก็
ไปได้หรือหรือตามพวกเพจละลูก
สยามด้วยลูก
มีไหม
ยังไง
เพจก็มีครับก็เอ่อ
เออ
Facebook ก็ sun puff bakery เลยครับแล้วก็
สันพับ
ไอ จี ก็ sun puff bakery เหมือนกัน
เออจำง่ายๆ
เดี๋ยวขึ้นให้เลยนะลูกนะ
ครับผม ครับผม
เอาเบอร์ได้ขึ้นได้ไหมลูกขอเบอร์หนูด้วย
ได้ ได้ครับผมเบอร์ศูนย์เก้าสองศูนย์เก้าสองเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งครับ
ง่ายง่าย
ขึ้นเบอร์ให้เลยเอาง่ายๆคุณผู้ชมในทุกช่องทางเป็นอีกหนึ่งคนที่เรารู้สึกภูมิใจกับการทำงานครั้งนี้เห็นเด็กรุ่นใหม่ทำมาหากินแบบนี้แล้วเรารู้สึกเลยว่าเราอยากจะสนับสนุนขอให้ประสบความสำเร็จตามที่หวังขอให้
ภูมิใจเนาะ
ครับผม
หนูร่ำหนูรวยปังปังปังกว่านี้อีกซันพัฟน้องเปาขอบคุณค่ะ
รวย เออ
ขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับ
จ้า คุณผู้ชมหมดเวลาแล้วนะแม่เนอะ
ไปแล้วคุณผู้ชมค่ะ
เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะบ่ายสองนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ
ผู้หญิงทำมาหากินทำมาหากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน